สงกรานต์เป็นวัฒนธรรมร่วม
ร่วม
ไม่อยากไปว่าของชาติไหน
แต่เราผสมผสานได้ดีที่สุดไงฮะเอาเอาขอมมาเอาไทยกระไดมาเอามอญมาทุกอย่างมาร่วมกันที่นี่เราเปิดกว้างที่จะรับทุกอันและเข้ามาอยู่ภายใต้สงกรานต์
เอ่อ คือผมอยากจะเปรียบเทียบอีกอันหนึ่งที่ใกล้ตัวนิดนึงก็คือ
ครับ
ประเพณีต่างๆที่เกิดขึ้นในอุษาคเนย์อยู่ในภาคพื้นที่เราอยู่เนี่ยคาบสมุทรที่เราอยู่เนี่ยมันมีหลายๆอย่างที่มันคล้ายๆกันเนาะตอนนี้ผมมีความสงสัยอย่างหนึ่งฮะมังกรคือว่า ประเพณีสงกรานต์เนี่ยมันจริงแล้วมันรากเหง้ามันจริงๆแล้วมันอยู่ที่ประเทศไทยหรืออยู่ที่ประเทศอื่นๆครับ
ครับ ผมว่ามันเป็นการรวมกัน
ครับ
ระหว่างขอมไทยกระไดแล้วก็ชนที่อยู่ในภูมิภาคนี้มอญอะไรก็ตามจริงๆประเพณี ขึ้นปีใหม่เนี่ยมันมีอยู่แล้วล่ะแต่คำว่าสงกรานต์เนี่ยเอามาจากขอมแน่นอนเพราะอยู่ในจารึกขอม
คือมันเป็นศัพท์ที่แปลว่าอะไรฮะ
อ่าการเริ่มต้นใหม่การขึ้นใหม่การก้าวสู่สิ่งใหม่ก็คือการเปลี่ยนราศีเท่านั้นเองจริงๆก็มีทุกเดือนอยู่แล้ว
อ่า ครับ ทำไมแล้วมันเกี่ยวอะไรกับรดน้ำอ่ะ
แต่ ทางเมษาก็เป็นมหาสงกรานต์แต่การรดน้ำเนี่ยมันน่าจะมาจากหนึ่งการรดน้ำเนี่ยอาจารย์
อืม
รดส่งน้ำพระนะถามว่าในฮินดูมีไหม
มี
ส่งน้ำ
เยอะเลย
ศิวลึงฮะ
เยอะเลย
ก็ทำมาตลอดนะเป็นพันปีอ่ะเพราะฉะนั้นการทำแบบนี้มันมีอยู่แล้วในพราหมณ์ฮินดู
เออ <laughs> อ๋อ
นะพอเป็นพุทธก็ไปเอามาลดที่องค์พระพุทธรูป
ที่จริงคนศาสนาพุทธนี่รดน้ำนี่มันมันมันก็คือมาจากฮินดูหรือเปล่า
แล้ว แล้วสุดท้ายก็มารดน้ำผู้ใหญ่
เออใช่ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันเป็นการผสมผสาน
เออ
ระหว่างพราหมณ์ฮินดู
เออ
ความเป็นพุทธ
เออ
และก็ความเป็นไทยกระได
อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นทุกอย่างเอามารวมกันแต่พอสุดท้ายเราเลือกใช้คำว่าสงกรานต์ซึ่งเป็นคำของขอมแน่ๆอยู่บนจารึกขอมแน่ๆตามปราสาทต่างๆนี่มีอยู่ในประเทศไทยเยอะแยะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการรวมเอาทุกสิ่งที่เป็นไทยกระไดเป็นมอญเป็นขอมเข้ามาด้วยกัน
เออ เออ ใช่ใช่คนมอญนี่นับถือว่าประเพณีสงกรานต์นี่เยอะจริงๆ
ครับ ครับครับ
สังเกตดูเขาเล่นกันโอ้โหแบบสามวันสามคืนเชียงใหม่ก็โอ้โห
ครับ ครับ เชียงใหม่ก็มี
ให้ความสำคัญสูงมากแต่มีอันนึงที่ผมผมอยากจะโฟกัสนิดหนึ่งก็คือสงกรานต์ที่สิบสองปันนา
ใช่ ครับ ครับ
เขาเรียกป๋อสุยเจียป๋อสุยเจียนี่มันก็แปลว่าตรงๆอ่ะ
ครับ
ประเพณีสาดน้ำ <laughs> เออแต่ก็มีส่งการเจียก็มีเขาก็ใช้คำว่าส่งการเจียก็แปลว่าประเพณีสงกรานต์เนาะแต่ว่ามันดังมากในประเทศจีนเพราะว่าเขาไม่ต้องมาเชียงใหม่แล้วไง
สาดน้ำ ครับ ครับ ครับ
เขาก็ไปที่สงกรานต์ <laughs> คนมาเชียงใหม่ก็น้อยลง
ครับ
ผมเห็นประเพณีตรงนี้นะเขาได้ทำได้ดีมากเพราะเขาจัดเป็นมหกรรมใหญ่โตมาก เราจะวิเคราะห์กันหน่อยไหมฮะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วประเพณีสงกรานต์นี่มันไม่ได้เริ่มต้นที่ ที่นี่ทำไมกระจายไปที่โน่น หรือว่ามันกระจายไปจากที่ไหนมามันถึงทำทำเหมือนกันหมดเลย
การรดน้ำการอะไรพวกนี้มันอยู่ในพวกเราอยู่แล้วไทยกระไดอยู่แล้ว
อยู่ในประเพณีอยู่แล้ว
อยู่ในประเพณีอยู่แล้ว
เออ
แล้วเราส่วนการสาดน้ำก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเป็นเรื่องของเด็กวัยรุ่นไรฉาดกัน
เออ
ก็พัฒนาขึ้นมาเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ในความเป็นเรามานานหลายพันปีแต่การส่งน้ำพระหรือการส่งน้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่ในพราหมณ์อยู่แล้ว
เออ เออ เออ
มาตั้งนานแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันก็มารวมกันที่เรานี่แหละ แต่คำว่าสงกรานต์นั้นเนี่ยจริงๆมันใช้ที่นี่
อืม
แต่คนอื่นอาจจะใช้ว่าปีใหม่
อืม อืม
ใช้คำว่าอื่นๆก็ตามเนี่ยแต่สงกรานต์เนี่ยอยู่ในในประเทศไทยนี่แหละ
อืม เป็นศัพท์ใหม่แล้วกันอ่ะเออเออ
ไม่เป็นศัพท์เก่าในประเทศไทยของขอม
เออ
แต่ตอนนี้พอคำว่าสงกรานต์เราใช้เนี่ยทุกคนก็อยากจะใช้ในคำเดียวกัน
เป็นศัพท์ที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อจะให้ประเพณีปีใหม่เนี่ยมันมันดูศักดิ์สิทธิ์มากขึ้น
ครับ
เอ่อใช้คำสันสกฤต
ครับ ใช้สันสกฤตซึ่งจริงๆขอมใช้มานานแล้ว
ครับพันปีอะมีพันปีอะ
นะครับ อ่ามีพันปีอยู่แล้วแต่ทีนี้ตอนนี้ทุกคนก็ใช้คำนี้กัน
เอ่อแต่ก่อนหน้าพันปีอาจจะเป็นแค่ปีใหม่
ครับ ครับ
อ่ายกตัวอย่างเช่นเอ่อเชียงใหม่นี่ก็ปีใหม่เมืองเขาก็ใช้คำนี้อยู่นะ
ครับ ใช่ใช่เขาใช้คำนั้น
เขาเขาเขาไม่ได้ใช้ว่าสงกรานต์เพราะสงกรานต์มันสันสกฤตอ่ะมันดูไม่เข้ามันดูไม่เข้ากันเลยอ่ะ
ถูกต้อง ใช่ใช่ ใช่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 
อย่างสิบสองปันนาก็ปีใหม่อยู่แล้วแต่ว่าผมผมอยากจะบอกว่าในพม่าเองก็มีประเพณีสงกรานต์ก็อาจจะใช้ชื่ออื่นใช่ไหมฮะ
ครับครับ อาจารย์ไทยกระไดที่อยู่ห่างจากขอมออกไป
อืม
ที่อยู่ทางเหนือขึ้นไปเนี่ยก็ไม่ได้รับอิทธิพลขอม
อืม
ดังนั้นจึงไม่ได้ใช้คำว่าสงกรานต์ตั้งแต่ต้นแต่มาใช้ในยุคหลังนี่แหละ
อืม อืม อืม
นะครับ
ก็เลยมองว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เราเรามองว่าผีพราหมณ์พุทธเนี่ยเป็นวัฒนธรรมร่วม
ร่วม
สงกรานต์ก็เป็นวัฒนธรรมร่วม
ร่วม
อ่าไม่อยากไปว่าของชาติไหน
แต่เราผสมผสานได้ดีที่สุดไงฮะเอาเอาขอมมาเอาไทยกระไดมาเอามอญมาทุกอย่างมาร่วมกันที่นี่เราเปิดกว้างที่จะรับทุกอันแล้วเข้ามาอยู่ภายใต้สงกรานต์คำว่าสงกรานต์ครับ
เอ่อเอ่อ เอ่อเอ่อ ผมจำได้ตอนเด็กๆผม เห็นเขาขบวนแห่อะไรก็แล้วแต่นะเขาเล่นน้ำกันเนี่ยนะทุกคนจะมีมีขันน้ำประมาณประมาณนี้แล้วขันเล็กๆแล้วเวลาเขาตักนะเขาจะนิดเดียว
ครับ ครับ นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวเขาเล่นกันอย่างนี้มาตั้งนานแล้วครับ
ครับ
ไอ้อดีตเนี่ยนิดเดียวนิดเดียวเพราะมันหาน้ำยากเลยสมัยก่อนมันไม่ได้มีท่อประปา
ครับ <laughs>
<laughs> น้ำต้องไปตักใช่ไหมจะได้เขาได้นิดเดียวแต่สมัยนี้มันเป็นถังใหญ่ขนาดนี้แล้วมันก็สาดกันโต้มโต้มโต้มเนี่ยอันนี้เราเรียกว่าการประยุกต์
ครับ ใช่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  ครับ
ถูกไหมฮะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าอดีตเขาจะสาดน้ำขนาดนี้ไม่ใช่นะ
ใช่ใช่ เป็นเป็นเป็นไปตามยุคสมัยอาจารย์ที่มีเน้นความสนุกสนาน
อ่าใช่ไหมฮะ สนุกสนานมากกว่าเป็น water festival
ครับ
ความหมายคือมันไม่ได้เป็นสงกรานต์แล้วมันเป็น water festival นะฮะ
ครับ ครับพอดึงเข้ามาเข้ามาสู่การสนุกสนานแบบสาดน้ำกันตูมตามเนี่ยต้องดึงเข้ามาสู่วัฒนธรรมไทยด้วย
ครับ
ขายวัฒนธรรมให้กับนักท่องเที่ยวด้วยความน่ารักของในวัฒนธรรมเราที่มีการรดน้ำสงกรานต์อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ต้องเพิ่มเติมเข้าไปอย่าให้ขาดหาย
ใช่ นี่ผมมีอย่างหนึ่งที่อยากจะแทรกหม่อมกรนิดนึงคือว่า
นะครับ
ไอ้การแต่งกายเนี่ย
อืม
ตอนนี้ผมเห็นใครคนใส่เสื้อลายดอกเต็มไปหมดเลย
อ๋อครับ
จริงๆเหตุผลหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่าคนเหนือไม่ใส่นะครับ
อ๋อ
<laughs> เราเราอยากจะอยากจะบอกว่าย้อนรอยไปในอดีตเนี่ย สงกรานต์ก็ไม่ได้ใส่เสื้อลายดอกนะครับเออนี่เป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่ที่เขาพยายามอนุรักษ์ไว้ก็คือว่า คนเหนือเนี่ยเวลาปีใหม่เนี่ยเขาจะใส่เสื้อหม้อห้อม
ครับ
ทั้งเมืองเลย
ครับ
ตอนนี้มันหายไปอ่ะ
ครับ
มันกลายเป็นเสื้อลายดอก
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยบางครั้งบางอย่างนี่มันก็น่าจะเสียดายอดีตเนาะเพราะว่าเสื้อลายดอกนี่ถ้าเป็นอดีตนี่มันผลิตยากมากนะ
ฮะ
มันจะทำให้ลายดอกยากมากคนคนในอดีตก็เลยใส่เสื้อที่เป็นผ้าธรรมดาเนาะเรียกว่า
ฮะ โอ้เสื้อลายดอกสมัยก่อนมาจากอินเดียผ้าพิมพ์อาจารย์มันสมัยอยุธยาแพง
เออ ใช่ไหม มันเป็นมันเป็นของอินเดีย
ขุนนางมีอาจจะมีเงินใส่แต่ว่าคนทั่วไปไม่ได้ใส่ลายดอกหรอก
<chuckles> ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยแต่ตอนนี้ที่มาใส่กันเนี่ยมันก็เป็นวัฒนธรรมสมัยใหม่อ่ะ
สมัยใหม่
สมัยใหม่
ผมอยากจะอยากจะบอกว่าเฮ้ยบางอย่างเนี่ยมันประเพณีท้องถิ่นมันหายไป
ครับ
บางทีไอ้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยบางครั้งเนี่ยต้องระวังอะระวังที่จะใช้อะอย่างเช่นกางเกงช้างอะไรพวกเนี้ยคนในอดีตก็ไม่ได้ใส่ <laughs> มันมันทำให้ทำลายจารีตประเพณีบางอย่างไปถูกไหม
<laughs> เออถูกถูกถูก
เสื้อหม้อห้อมหายไป นะฮะหม้อห้อมนี่ทำจริงสวยมากนะแล้วก็เสื้อลายดอกนี่มันกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรแฟชั่น
ครับ
ทำไมประเทศไทยเนี่ยไม่ไม่ยึดยึดสิ่งที่เรียกว่าเป็นประเพณีดั้งเดิมไว้ให้ได้
อ่ะ
แต่กลับไปทำซอฟต์พาวเวอร์แบบอีลุ่ยฉุยแฉกไปเรื่อยอะไรกางเกงใหญ่โตโมโหลานนี่คนอดีตที่ใส่ใส่กันที่ไหนมันไม่ใส่หรอกอย่างเงี้ยแล้วมันเปียกน้ำทีนึงมันก็ไม่ใช่ดี
เอาอาจารย์
นะฮะ
ก็ Gen Y อ่ะนายก Gen Y อาจารย์
<chuckles> เขาคิดไม่ถึงเหรอ
ต้องสงสัยด้วยเหรอ
ไม่ถ้าเป็นผมนะผมจะบอกว่าเฮ้ยประเพณีเมืองไหนเมืองนั้นก็ควรจะส่งเสริมเมืองนั้นไม่ใช่กระจายกันไปหมด
ถูกต้องฮะถูกต้องคือคือจริงๆแล้วเนี่ยควรอนุรักษ์
เออ
ในหลายเรื่องเก็บไว้ของใหม่เติมเข้ามาผมไม่เคยปฏิเสธของใหม่นะครับของใหม่ก็เป็นเรื่องดี
เออ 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 เออ
ดึงนักท่องเที่ยวได้แต่ของเก่าต้องเก็บไว้เพื่ออะไรไหม
ใช่ ครับ
เพื่อให้สงกรานต์ไทยยูนิค
อืม
เที่ยวเมืองไหนก็มีความ
อืม
โดดเด่น
อืม
ในเมืองนั้นไม่ใช่มาเที่ยวสงกรานต์ไทยเหมือนกันทุกเมืองไม่ใช่
ใช่ใช่
มันกลายไปว่าถ้าไปเชียงใหม่เป็นแบบนี้
อืม
ถ้ามากรุงเทพเป็นแบบนี้ไปอีสานเป็นแบบนี้
อืม
ทำให้ฝรั่งมาแล้วไม่เบื่อว่าเฮ้ยสงกรานต์ปีนี้ไปเชียงใหม่
อืม หลากหลาย
สงกรานต์ปีนี้ไปอีสานสงกรานต์ปีนี้มากทมเพราะฉะนั้น
อืม
จะไม่เหมือนกันในแต่ละภูมิภาคซึ่งตรงเนี้ยมันจะขายการท่องเที่ยวได้ดีขึ้นกว่าเดิมเพราะบางคนมาแล้วก็โอ้ยไม่มาซ้ำแล้วมาสองปีติดแล้วเว้นเพราะฉะนั้นจริงๆเราควรจะอนุรักษ์สิ่งที่มีแต่ละภูมิภาคเนี่ยไว้อันนี้คือซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริงนะครับก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยฝากไว้ว่าจริงๆอันนี้อย่าไปทิ้ง
อืม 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 ถนนข้าวสาร
ครับ
ถนนสีลม อันนี้คืออะไรครับ มันเป็น Water Festival หรือว่าเป็นสงกรานต์
ใช่ เป็น Water Festival
คือคือทุกคนที่เข้ามาเนี่ยเขาต้องการมาเล่นน้ำถูกไหม
นะครับ ใช่ใช่ใช่
เหมือนกับสวนน้ำอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าผมก็เลยมองว่าเฮ้ยอันนี้มันไปทางผิดหรือเปล่า ถ้าคุณจะมองว่าประเทศไทยเนี่ยมันมีอะไรที่โดดเด่นเนี่ยคุณจะน่าจะเสริมสิ่งที่เป็น
อ่า ครับ
culture เข้าไปด้วย
ถูกต้อง
กลายเป็นว่าเราจะทำเหมือนกับ แอล จี บี ที อ่ะ
จริงๆจะบอกอย่างนี้อาจารย์ใช่เป็นสีสันคือไอ้การสาดน้ำกันเนี่ยเดี๋ยวประเทศไหนก็ทำได้
สีสันอ่ะ เออ เออทำเลียนแบบได้
ประเทศเลียนแบบง่ายเพราะฉะนั้นเราเติมวัฒนธรรมเข้าไปที่เป็นไทยเนี่ยมันจะทำให้เลียนแบบได้ยากมากขึ้นและมีความยูนิคมีกลิ่นอายของความ
เออ
เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เสน่ห์
ครับ
เติมเสน่ห์เข้าไปให้มากขึ้นกว่าเดิม อันเนี้ยอาจารย์พูดถูกว่าผมคิดว่าควรจะมี
ผมชอบนะ สมัยก่อนเด็กๆเนี่ยมันจะมีขบวนแห่เนาะ
ครับ
ขบวนแห่ทางวัฒนธรรม
ครับ
น่าทำมากเลยอ่ะเขาที่ที่ในทั่วประเทศทั่วโลกที่เขามีเมืองท่องเที่ยวนะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีไง
โอ้ยแต่ก่อนมีตลอดเลยอาจารย์ เดี๋ยวนี้หายไปแล้วเหรอ
หายไป
มีฉีดน้ำเลย
มันไม่อลังการหรือมันนิดเดียวอ่ะเออสมัยสมัยก่อนนี่นะ
อ่า
มันดูดีมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือให้ท้องถิ่นมีส่วนร่วม
ครับ
อ่าอำเภอนี้ตำบลนี้ทำนี้ทำนี้ทำนี้มาทุกคนมีส่วนร่วม
ครับ ครับ ครับ
แล้วอย่างอย่างกรุงเทพเนี่ย ผมยังสงสัยว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่มีขบวนแห่ที่แบบแสดงถึงวัฒนธรรมประเพณีเอ่ออย่างที่เขาอเมริกันชอบทำเนาะ
อืม ครับ
ขบวนพาเหรดเนาะ
อ่าใช่
ขบวนแห่ แล้วก็มีการแสดงนู่นแสดงนี่ออกมา
ใช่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  ใช่
ทำไมกรุงเทพไม่มี
ใช่ใช่ต้องบอกว่าจริงๆ
เออ
ไม่ใช่อเมริกาอย่างเดียวนะครับ อเมริกาใต้ บราซิลอย่างเงี้ยคาคาร์นิวัลเขาจะมีขบวนแห่
เออ เออเออ เออ
ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากถ่ายทอดไปทั่วโลก
ใช่ใช่
จริงๆ ของไทยก็ควรจะมีอยู่แล้ว
อ่าอ่า
นะครับ ผมว่ามีในบางพื้นที่แหละแต่ว่าบางพื้นที่ก็เริ่มหายไป
เออ ตอนเด็กๆผมจำได้ครับผมมีคนเดินเดินในขบวนแห่ไงผมก็รู้สึกว่าเออมันสนุกดีแล้วก็มันมันได้อรรถรสของของประเพณีก็คือว่าทุกคนแต่งกายพื้นเมืองอย่างเงี้ยมีพระพุทธรูปมาให้สรงน้ำ
ครับ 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 เออ มีพระพุทธรูปด้วย
อ่า
อืม
แล้วก็มีการประดิษฐ์ประดอยสิ่งต่างๆให้มันเป็นแสดงถึงสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์อะไรพวกเนี้ยอ่า
ครับ ครับครับ ครับ
แล้วทุกคนก็มีการแสดงออกสมมติว่าเรามีการแสดงออกว่าเราต้องการไอ้เอ้ยเมืองลำปางเงี้ยมีไก่
ครับ
เราก็แต่งประกวดเอ่อรูปไก่เป็นขบวนแห่มาอย่างเงี้ย เอ่อหรือมีการประดิษฐ์ประดอยอะไรสวยๆงามๆที่ที่เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น
ครับครับ
ผมก็เลยรู้สึกว่าสิ่งนี้มันหายไป
ความเป็นท้องถิ่นหายไปอ่า
ไม่รู้ เออใช่
อันเนี้ยฮะ
ทำท้องถิ่นหายไปกลายเป็นว่าเราเสื้อใส่เสื้อลายดอกทั้งเมืองอ่ะแล้วคนคนลำปางมาใส่เสื้อลายดอกที่ไหนมันไม่ใส่เนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันไม่ใช่นะ
ฮะ อืม ครับ
เออผมก็บอกว่าเออจริงว่ะทำไมเราเราลืมสิ่งที่มันดีๆที่โหแต่เสื้อมะฮ่อมนี่เสียดายมากสมัยก่อนมีอุตสาหกรรมผลิตเสื้อมะฮ่อมนี่นะขายดีมากตอนนี้รัฐบาลไม่ส่งเสริมไง
ครับ
มันหายไปเลย
พอเราไม่ได้ใส่ฝรั่งก็ไม่ได้ซื้อ
<laughs> จริง
อ่ะจริงๆ ถ้า ถ้าใส่กันทั้งเมืองนะ ฝรั่งก็ต้องซื้อแล้ว
ใช่
ซื้อกลับไปบ้าน เพราะฉะนั้นจริงๆ หลายๆเรื่องเนี่ยนะครับ ผมมองว่าอย่างเสื้อหม้อห้อมเนี่ยผลิตในประเทศไทยอยู่แล้วคนไทย
แน่ร้อยเปอร์เซ็นต์จีนทำไม่ได้
คนไทยได้ประโยชน์
จีนทำไม่ได้
แต่กางเกงช้างเนี่ยจีนผลิตได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นใช่ใช่ฮะ
เสื้อห้อมนี่ยากนะครับไม่ใช่ทำง่ายนะครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆเรา เราควรเอาความเป็นท้องถิ่น รักษาไว้ในแต่ละภูมิภาคในแต่ละเมือง และการเที่ยวสงกรานต์ของฝรั่งเนี่ยมากี่ปีก็ไม่ซ้ำ เพราะไปแต่ละจังหวัดมันไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
เขาก็จะมาได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจริงๆ
ใช่
อันนี้เป็นยุทธศาสตร์ที่ดีนะครับ ในเรื่องการท่องเที่ยวที่รัฐบาลน่าจะนำไปปรับใช้
ใช่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร